รถเก๋งมีสี่คันครับ
ครับมีสี่ครับ
อันนี้นิสสัน
นี่อาร์เซเว่น
อาร์ แซด วัน
ครับผม
นิสสัน อาร์ แซด วัน
ขายสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า
ครับ
นี่ครับพร้อมใช้งานทุกคันนะพี่
ครับใช้งานได้ทุกครับ
สามหมื่นเก้าครับคันนี้ โอ้อันนี้สองประตูเลย
ตัวนี้สองประตูครับรถคลาสสิก
นั่งได้ไหมข้างข้างหลังมัน
ได้ครับได้
โอ้เบาะก็นั่งได้นะ
ได้เดี๋ยวเลย
แต่ว่าต้องเข้าเข้าไม่มีประตู
ครับก็เปิดนี้
อ๋อก็เข้าเหมือนรถกระบะแคบนะพี่
ครับ ใช่ครับครับ สภาพโอเคอยู่
โอ้ข้างหลังก็มีช่องว่างนะ
ครับเพราะว่ามันเปิด เปิดสูงเลย นี่
อ๋อ
ดูนะ
อ๋อเปิดอย่างนี้เลย
ครับ
โอ้เปิดไปทางกระจกเลยครับ โอ้ช่องก็ใหญ่อยู่นะ
ครับ
ตัวนี้น้ำมันอย่างเดียวนะพี่
ตอนนี้น้ำมันอย่างเดียว
เบนซิน
ครับ
แอร์เย็นไหมคันนี้
แอร์เย็น
แอร์เย็นด้วยโอ้โห
ครับ ไมค์ใช้ได้หมดระบบไฟฟ้าใช้ได้หมด
ไม่ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดเลยกระจกไฟฟ้าด้วย
ครับ เหลือเหลือแต่
แต่ว่า
แต่มอเตอร์ไม่เสีย
กระจกข้าง
ครับ
ยังใช้ไม่ได้
ครับ
ต้องไปเช็คหน่อย
ครับ
โอ้ดูครับเปิดไปทางกระจกหลังเลย
สวยเลย
เนี่ยแอร์เย็นด้วยนะ หน้าตาก็จะ แหลมๆหน่อย
ครับ คือว่าจะเก็บก็เลยยังไม่ได้เก็บ ก็บอกว่าไว้อย่างนี้แหละคลาสสิก ก็เลยยังไม่ได้ทำเลย
เอาคันต่อมาพี่
ตัวนี้อีคา
มิตซู
ครับ
เขาเรียกอีคาเลยเนาะอีคา
ตัวนี้
ซี จี เก้าสอง
ครับ
สี่หมื่นเก้า
ครับ
นี่ครับ คันนี้แอร์เย็นไหม
ตัวนี้ เย็นไหมไม่ได้ขับนานแล้วนี่
ไอ้พวงมาลัย
แต่พวงมา
power
power
พวงมาลัย power น้ำมันละพี่
น้ำมันล้วน
น้ำมันล้วน
ครับ
นะ สี่หมื่นเก้าครับพร้อมใช้งานเลย
ครับ
ดูภายในได้ไหม
ได้ครับได้
เปิดได้เลยไหม โอ้นี่ครับ
นี่กำลังเอาออกมาเพราะว่าผมยกไอ้นั่นออกก่อน
ภายในสวยอยู่นะ
จะเปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่
อ๋อ
ปั๊มติ๊กหลัง แต่หายังไม่ได้
อ๋ออันนี้อันนี้เบาะยกออกนะพี่
ปั๊มติ๊ก ครับครับ
แต่มันมีเบาะอยู่นะ
เบาะมีมี
อ๋อนี่ไง
ครับ เบาะมี
อ๋อพี่กำลังซ่อมอยู่ครับ
ส้มอยู่
เปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนปั๊มติ๊กไหม
ปั๊มติ๊กใหม่เพราะว่าตัวเก่ามันไม่ค่อยดีผมกลัวลูกค้าเอาไปแล้วมันจะเสีย ขับเสียกลางทางมัน
ตัวเก่าไม่ค่อยดีเปลี่ยนให้ใหม่เลย
ครับ เปลี่ยนให้ใหม่
โอ้โห แต่ว่าตัวเก่ายังใช้ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยดีนะ
ครับผมใช้ได้
เดี๋ยวพี่รุ่งก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับกำลังแก้ไขอยู่นะครับนี่ ก็มาดูได้นะสี่หมื่นเก้าครับ ตัวถังสวยโอ้แม็กส้มด้วย
ครับในช่วงแม็กซี่
แม็กซีล้อ เอาคันนี้ละพี่
คันนี้โตโยต้าท้ายโดดครับ
โตโยต้าท้ายโดง
ครับ สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าเหมือนกัน
ครับ
โอ้ชุดแต่ง
ภาษีหกสี่
ชุดแต่งครับรอบคันเลย สเกิร์ต สปอยเลอร์ ภาษีหกสี่
ครับผม
แม็กด้วยครับ แม็กขาว
แม็กขาว
สี่ล้อเลย ดูภายในหน่อย เปิดได้ไหม อ๋อนี่ครับภายใน เกียร์ธรรมดา
ครับ
แอร์เย็นไหมครับนี่
ตัวนี้แอร์เสีย
แอร์เสีย
ครับ ผมแอร์เสียเลยไม่ได้เปิด
เบาะหนังครับ
ขายตามสภาพราคาคุยกันได้
ไปดูข้างหน้าหน่อยครับ โอ้ภาษีหกสี่ ขาดหนึ่งปี น้ำมันล้วน
น้ำมันล้วนครับ เครื่องสวยเครื่อง สี่ เอ
ซี เอ อ๋อ นี่นะ
ครับ
แห้งๆดีครับ เครื่องแห้งดีครับ
ครับสวยคันนี้ ใช้งานยาวๆเลย
เท่าไหร่นะสี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าครับ
โอ้สี่หมื่นเก้าสองคันนี้นะครับ ราคาสี่หมื่นเก้าพัน ต่อรองได้ครับคุยกันได้นะ อ่ะต่อมา มิซู มิซูท้ายเบนซ์
ครับ
ท้ายเบนซ์นะ
ท้ายเบนซ์
มิซูท้ายเบนซ์ หกหมื่นเจ็ดครับคันนี้ หกหมื่นเจ็ดพันบาท นี่นะ ตัวถังสวยไม่มีบุบครับมีแม็กด้วย
อันนี้ใช้ทุกวัน
โอ้ภายในสวยงามเลยครับ
อันนี้ใช้ทุกวัน
ภายในครบเลย พี่แกบอกขับทุกวันเลยคันนี้
ครับ
น้ำมันล้วน
น้ำมันล้วนครับ
แอร์เย็น
แอร์เย็น
โอ้โห
เจี๊ยบเลย
แอร์เย็นเจี๊ยบ
เครื่องเสียงมีฟัง
นี่ครับ โอ้คันนี้สวยครับ คอนโซลอะไรอยู่ครบเลย
ครบหมดครับ เดิมๆรถบ้านๆ
ประตูก็ยังสวยครับแผงประตูนะ อยู่ครบเลยเนี่ย ดูข้างหลังครับ นี่นะท้ายเบนซ์ ท้ายเหมือนเบนซ์หรือเปล่ามันเลยชื่อท้ายเบนซ์
ท้ายเบนซ์
โอเคก็ ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวให้รอบแม็กสวยๆไปเลย
ราคาต่อรองได้ทุกคันนะครับเนี่ย
ได้ทุกวันครับ
สนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้นะครับร้านพี่รุ่ง โอเคพี่มีอะไรอยากจะฝากไหมครับ ฝากร้าน
ฝากร้านก็ อยากให้พี่น้อง แถวแถวบ้านเรามาซื้อรถสภาพดีๆไปใช้งาน ต้อง มาหาที่บ้านผมเลยครับ บ้านศูนย์รวม หมู่สิบเอ็ด
ก็
ตำบลห้วยสำราญอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง เก้า แปด สาม ห้า เจ็ด ติดต่อได้ครับ
โอเคก็ขอบคุณพี่รุ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากได้ รถบ้านสวยๆ
ครับ
ไว้ใช้งานราคาไม่แรงก็
ครับ
นี่นะมาดูที่นี่ได้เลย
ติดต่อมาได้
มีรถเก๋งรถกระบะ มีมีบริการส่งถึงที่นะครับทุกคันเนาะพี่
ครับผม ครับทุกครับ
ส่งถึงที่ก็ได้นะครับขับไปส่งเลย
ครับ
เป็นการทดสอบรถไปในตัว
ครับ
นะ หรือว่าอยากจะมาดูก็ตามนี้เลยครับที่อยู่ร้านก็ตามนี้เลย โอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูร้านครับ อยู่แบบ บ้านๆเลย ติดทุ่งนาติดป่าเลยนะครับ